ผลการประมูลข้าวสารในสต็อกของรัฐบาล สี่แสน ตันวันนี้เบื้องต้นผู้ชนะการประมูลจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายจาก สามสิบสี่ ราย รวมปริมาณข้าวกว่า สองแสน ตัน ภายหลังการเปิดซองราคาเสนอซื้อข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีภาคเอกชนยื่นซองเสนอราคาถึง สามสิบสี่ ราย เบื้องต้นมีผู้ผ่านการประมูลจำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย รวมปริมาณข้าว สองแสนสี่หมื่นหกพัน ตัน จากปริมาณที่เปิดประมูล สี่แสน ตันส่วนปริมาณข้าวที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน จะเจรจาต่อรองกับผู้ประกอบการเสนอราคาใหม่ เพราะยังไม่ผ่านราคาเกณฑ์ขั้นต่ำ และบางรายมีการเสนอราคาที่ตรงกัน โดยกรมการค้าต่างประเทศจะประกาศผลการประมูลข้าวอย่างเป็นทางการ ให้แก่ผู้ชนะการประมูลทราบ หลังผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข ซึ่งคาดว่าจะเป็นหลังปีใหม่ ด้านนางดวงพรรอดพยาอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกล่าวถึงภาพรวมของการส่งออกข้าวไทยในปีนี้ว่าน่าจะอยู่ที่ สิบล้านเจ็ดหมื่น ตัน คิดเป็นมูลค่า ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คาดว่าจะส่งออกได้ปริมาณใกล้เคียงกันคือ สิบจุดห้า ล้านตัน แต่มูลค่าจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เนื่องจากสถานการณ์ข้าวโลกในปีหน้าจะลดลงจากปัญหาภัยธรรมชาติและภัยแล้ง ขณะที่ความต้องการข้าวในตลาดจะมีสูงขึ้น